สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาหา เลขเด่น ของหุ้นในคลาสพิเศษ เป็นของการหาหุ้นของรัฐบาลไทยในวันที่หนึ่งสิงหาคม เราจะมาดูดาวเด่น ของดาวในวันนั้น ทั้งสิบดวง จะมาดูดาวดวงแรกดาวดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์อยู่ ราศีกรกฎ ตกราชาฤกษ์ และเป็นมหาจักรในมาตรฐานดาว ดวงที่สองเป็นดาวจันทร์ ดาวจันทร์จะอยู่ในรา ราศีธนู ตกตำแหน่งมหัทธโนฤกษ์ ดาวอังคารหรือ หมายเลขสาม อยู่ในราศีมีน ตกตำแหน่งสมโนฤกษ์ และจุลจักร ได้ตำแหน่งวรโคตรนวาง ดาวพุธหมายเลขสี่ อยู่ในราศีกรกฎ ตกราชาฤกษ์ หมายเลขห้า อยู่ในราศีธนู ตกโจโลฤกษ์และเป็นดาวเกษตร ในมาตรฐานดาวอยู่ใน และได้ตำแหน่งวรโคตรนวาง ดาวศุกร์หมายเลขหกอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภ ตกเทสาตีฤกษ์ และได้ตำแหน่ง เกษตร ดาวเสาร์ หมายเลขเจ็ดอยู่ในตำแหน่ง อยู่ในราศีธนู ตกโจโลฤกษ์ได้ตำแหน่งวรโคตรนวาง ดาวแปดหรือดาวราหูอยู่ในราศีมิถุน ได้ตำแหน่ง เทสาตีฤกษ์ ดาวเกตหมายเลขเก้า อยู่ในราศีมีน ตกเพชฌฆาตฤกษ์ และ หมายเลขศูนย์มฤตยูตกในราศีเมษ อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนฤกษ์ จะเป็นทั้งสิบตัวเลขที่ เด่นใน วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผมได้คิดแล้วและคัดออกมา ก็จะเหลือประมาณหกตัว ก็จะมีตัวเด่น ตัวแรก ดาวพฤหัสบดีหรือหมายเลขห้า ตัวที่สองเป็นดาวจันทร์หมายเลขสอง ตำแหน่งที่สามที่เด่น หมายเลขเจ็ดดาวเสาร์ คู่กับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง เด่นตัวที่ห้า ดาวอังคารหมายเลขสาม และตัวที่หก ดาวพุธหมายเลขสี่ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงของรัฐบาลไทยในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมจะคัดให้ท่านดูประมาณ สี่คู่ คู่แรก สองห้า และห้าเจ็ด คู่ที่สาม สองหนึ่ง และสองสี่ เป็นสี่คู่ที่จะใช้ในช่วงของรัฐบาล ท่านสามารถนำไปจับคู่ของท่านได้ไปผสม แล้วผมจะขอ จับสามตัวให้ท่านประมาณ สองชุด ชุดแรก สองห้าเจ็ด หนึ่ง สี่สาม เป็นสองชุดสามตัวที่จะใช้ ในช่วงเวลาของรัฐบาล ท่านสามารถนำ ทั้งสองชุดนี้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ของท่านได้ เราขอสนับสนุน หวยรัฐบาลนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นของหุ้น เพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ